มาแล้วครับเพื่อนๆขบวนรถเร็วที่172นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย QSY นะฮะ เดี๋ยวขบวนรถเร็วที่172นะฮะต้องจอดขบวนเลยนะครับเพราะว่ามีขบวน ด่วนพิเศษนะครับ ที่43นะครับดีเซลรางนะครับ อันนี้นะครับรถเร็วที่172ต้องจอดเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับเดี๋ยวมีขบวนดีเซลรางนะครับ นะครับ ขบวนดีเซลรางกำลังจะมานะครับ ขบวนดีเซลรางด่วนพิเศษที่43นะครับต้องเข้าจอดที่ทาง2ก่อนนะครับแล้ว ขบวน รถเร็วที่172นะครับก็จะได้ผ่านได้นะครับ ทั้ง2ขบวนไม่จอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับเพียงจอดหลีกกันเฉยๆนะครับ นี่นะครับด่วนพิเศษ ดีเซลรางที่43นะครับกำลังเข้าทาง2ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่172ก็จะเคลื่อนขบวน เพื่อจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ ส่งสัญญาณเคลื่อนขบวนแล้วนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่172นะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่43นะครับ เข้าหลีกที่ทาง2เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขบวนรถเร็วที่172นะครับ จะวิ่งผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกไปเลยนะครับ อันนี้นะฮะ QSY นะฮะหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้านะครับ เปิดไฟ LED เลยนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย QSY 5204 นะครับ โฟมปรับอากาศชั้น 2 นะครับ มา 2 คันนะครับ แถวนี้ทางรถไฟเยอะนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ยังคงต้องหลีกกัน เหมือนเดิมนะฮะเราจะเห็นว่า มีขบวน ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ หลีกให้ที่ทาง 2 นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ขบวน รถเร็วที่ 172 ผ่านไปนะครับ ด่วนพิเศษที่ 43 ก็จะออกที่ทาง 2 นะครับ รถเร็ว 172 นะครับ ไม่จอดนะครับ ชุมทางหนองปลาดุก เคลื่อนขบวนแบบช้าๆนะครับ 172 ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ